สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งบริเวณข้างบ้านก็เออบริเวณชายแดนระหว่างข้างบ้านของเรากับไทยตรงปราสาทตาเมือนธมตัวนี้ก็อย่างที่ได้ทราบนะครับมี มีการกระทบกระทั่งกันเป็นระยะ แล้วก็เหมือนเคยครับเราไม่เคยไปโยยุเขาก่อนเพราะว่าเขาเนี่ยล้ำแดนเข้ามาร้องเพลงชาติมีมายืนตรงชายแดนบ้าง แล้วคนที่ทำเนี่ยระดับไม่ใช่เล็กๆนะครับเป็นระดับนายทหารชั้นสูงเลยเป็นผู้ว่าบ้างอะไรบ้างโอ้โหคือไม่รู้ว่าวุฒิภาวะมีหรือไม่เราก็พยายามไม่ตอบโต้ครับก็มีการเอาผ้ามากั้นรอบเลยก็ยังอุตส่าห์เข้ามามีมาตรวจก็คือเป็นระดับรัฐมนตรีของเขาด้วย <laughs> จากการเมืองนะครับเข้ามาตรวจเข้ามาดูมาพูดมาคุยอะไรต่างๆนานาประมาณนี้ซึ่งออย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าวันอาทิตย์ที่ถึงเนี่ยเราจะจัดกิจกรรมก็จะมีกลุ่มที่เขารวมตัวกันจัดกิจกรรมร้องเพลงชาติที่ปราสาทตาเมืองธมเวลาเนี่ยแว่วๆว่าน่าจะเป็น สิบห้านาฬิกาแต่ว่าเรื่องนี้ต้องเป็นหมันเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าทางกลาโหมโฆษกกลาโหมกระทรวงกลาโหมเนี่ยสั่งงดกิจกรรมทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองฝั่งเลยว่าห้ามทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเชิงสัญลักษณ์ในที่นี้ก็คือเป็นการบ่งบอกว่าเป็นเรื่องอะไรหรือว่าอะไรยังไงซึ่งมันจะก่อความขัดแย้งซึ่งการร้องเพลงเนี่ยก็คือเป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์หนึ่งที่จะบอกว่าเป็นประเทศนั้นประเทศนี้นะมันจะก็คือก่อให้เกิดความขัดแย้งกันแล้วก็เข้าใจผิดกันในเรื่องบริเวณดินแดนซึ่งจริงแล้วเป็นของเราแต่ว่าเขาเนี่ยทำไปแล้ว สองสาม รอบนะครับเราเนี่ยยังไม่ได้ทำเลยหลายคนก็งงนะครับว่าเอ้าทำไมทำอย่างนี้เพราะคือเราจะตอบโต้บ้างเนี่ยจะร้องเพลงเพื่อเป็นการบอกว่าตรงนี้เป็นดินแดนของเรากลับมาห้ามเราซะอย่างนั้นแต่ว่าตอนที่กัมพูชาทำเนี่ยก็ ไม่ไม่ห้ามหรือว่าอะไรเลยก็ต้องดูนะครับเพราะว่าก็ห้ามกันทั้งสองฝั่งแล้วห้ามทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์คราวนี้ก็กิจกรรมที่ว่าในวันอาทิตย์ที่ถึงเนี่ยคือต้องยกเลิกไปแต่ว่าที่น่าสนใจคือต้องดูว่าทางฝั่งกัมพูชาจะมีแบบนี้อีกหรือเปล่าถ้ายังมีแบบนี้อีกมันก็เหมือนกับว่า ทางฝั่งเราเนี่ยพยายามห้ามเหมือนห้ามแค่ฝั่งไทยแต่ไม่ห้ามทางฝั่งกัมพูชาเลยคือมันต้องมีมาตรการนะครับว่าถ้าเกิดว่าทางฝั่งกัมพูชายังทำแบบนี้อีกต้องทำยังไงแล้วฝั่งเขาเนี่ยจะเตือนกันเองหรือไม่แบบนี้มันก็ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ความเคลื่อนไหวของแม่ทัพภาคที่สองตรงนี้น่าสนใจนะครับคือทางแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยก็มีการจัดเตรียมกำลังพลเป็นที่เรียบร้อยเผื่อว่ามีคำสั่งนะครับจะได้เตรียมพร้อมได้เลย นี่นะครับผม พลโทบุญศิลป์พาดกลางแม่ทัพภาคที่สองก็มา ตรวจนะครับมาตรวจความพร้อมของกำลังพลรบของ กองฐานปืนใหญ่ ที่หนึ่งร้อยสาม เนี่ยนะครับผม ก็ไม่อยากจะแสดงภาพแสนยานุภาพมากนะครับมันจะดูไม่ค่อยดีก็เป็นกองพันฐานปืนใหญ่ที่เขาเตรียมกำลังพลไม่ว่าจะเป็นบุคลากรยุทโธปกรณ์บุคคลฐานหรืออุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับพร้อมทันทีเมื่อมีคำสั่งนะครับดังนั้น <laughs> ใครที่จะมาลุกล้ำอธิปไตยเนี่ยต้องระวังสักนิดนึงคือเชื่อว่าระดับเนี้ยระดับทหารอะไรเขาไม่ยอมอยู่แล้วแหละแต่ว่าระดับนักการเมืองเนี่ยครับที่จะยังไงอยู่ไม่อะไรสักทีทหารนี่ก็กำหมัดแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถทำอะไรได้ เชื่อว่าทางฝั่งกัมพูชาก็คงจะมาสอดส่องความเคลื่อนไหวของของทางอ่า YouTube ในโซเชียลอะไรต่างๆนะครับ ก็บอกไว้เลยว่าพร้อมแล้วทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์อุปกรณ์ประจำกายอะไรต่างๆของกองพันทหารปืนใหญ่พร้อมนะครับ อันนี้คือพร้อมเฉยๆนะครับพร้อมที่จะเคลื่อนพลพร้อมพร้อมรับคำสั่งเสมอ อีกเรื่องหนึ่งคราวนี้มาจากปากนักการเมืองครับภูมิธรรมเวชยชัยเขาได้บอกว่าสถานการณ์ชายแดนปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น วอนทุกฝ่ายอย่าสร้างความขัดแย้งโอเค ปกติก็ปกตินะครับ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว แต่ว่าเขาเนี่ยยั่วยุมาเรื่อยๆเลยก็เราก็ต้องพยายามอดทนอดกลั้นอะไรต่างๆนานาแต่อย่างที่บอกนะครับว่ากั้นรั้วไปเลยกั้นรั้วให้มันชัดเจนนะครับ หรือไม่ก็ร้องเพลงชาติตอบโต้บ้างเขาทำบ้างเราทำบ้าง ถ้าเกิดว่าเรื่องการมาร้องเพลงชาติยั่วยุกันเป็นเรื่องปกติงั้นเราก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เขาสั่งห้ามงดทำกิจกรรมไปเป็นที่เรียบร้อย ก็อาจจะมีเซ็งนิดๆนะครับสำหรับพวกที่กำลังจะเตรียมตัวกัน ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ